อยากเห็นดวงตะวันอยากเห็นจันทร์บนฟ้า อยากเห็นดวงดาราอยากพบหน้า ของเธอ สดับสับเสียงสำเนียงพร่ำเพอ โอ้ฉันและเธอเจอกันในความฝัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมหม่อมสองสิงห์ภัคเดชวันวงศ์และ
ค่ะมะขามป้อมกรองทองทนทานค่ะ
ในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน
เราไม่ทิ้งกันค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เรือนจำหน้าเรือนจำพิเศษกลางกรุงเทพค่ะพี่หม่อมคะ
ครับ ครับ
เรามาเยี่ยมเพื่อนของเราค่ะนะคะ
ครับ เราแล้วเราก็มีโครงการรณรงค์ให้เพื่อนมาเยี่ยมเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกวันพุธค่ะเวลา 10 นาฬิกานะคะเราอยากจะให้เพื่อนๆนะคะอย่าลืมเพื่อนเรานะคะ
ครับ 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 ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักโทษการเมือง
ครับ
นักโทษอะไรก็แล้วแต่
ครับเราอยากจะเป็นกำลังใจนะครับให้เขามาเยี่ยมเหมือนสมัยที่เราเคยจัดเมื่อที่หลักสี่นะครับนะคุณป้อมครับนะครับ
เรา ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เอ๊ะเมื่อกี้เราเห็นน่าจะเป็นคุณสุริยาป่ะใช่
ค่ะ อะไรนะพี่เห็นเหรอคะ
ครับใช่ไหม
ใส่แว่นอย่างนี้มองเห็นเหรอ
เห็นครับเนี่ยใช่ไหม
เห็นอ่ะโอ๊ยตายตายนะ
ไม่ใช่ใช่ใช่คุณสุริยาป่ะเนี่ย
อะดู โอ๊ยใช่หรือเปล่าคะน่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
อ้าวพี่เราสวัสดีครับพี่โอ้โห โอ้โห มัน
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห
โอ้น้องป้อมสวัสดีจ้าสบายดี
ครับสวัสดีอันนี้แฟนทอมมา
ค่ะ
เหรอแม่
แฟนคุณทอมเข้ามาโอ้โห
พี่ตุ้ยเหรอคะเนี่ย
นี่แฟนน้อง
สวัสดีค่ะ
นะครับ
น้องนันแฟนคุณทอมนันดี
นะ ครับโอ้โห
แฟนพี่ทอมดันดี
ครับ
นะครับ
นะคะ
แล้วก็พี่เขา
พี่
นี่ครับ
ค่ะ
มาเยี่ยมพวกเรา
ครับเนี่ยพวกเราก็มาเยี่ยมนะครับเมื่อกี้เราก็มาหลายคนแล้วก็กลับไปบ้างแล้ว
ค่ะ เอ้า พี่ตุ้ยคะ
นะครับครับ
มาเยี่ยมใครล่ะคะ
ก็มาเยี่ยมทุกๆคนนะฮะ
ฮะ
ทุกๆคน
แล้ววันนี้ก็มาเยี่ยมทอมดันดีเขา
ค่ะ
ฮะ
มาเยี่ยมพี่ทอมเขา
แล้วก็จ่าประสิทธิ์นะฮะทุกๆ
ฮะ
ค่ะ
คนครับที่อยู่ข้างในเราก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ท่านผู้ชมก็ชมรายการเผอิญวันนี้
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจเลยว่ามาเจอกันยังไง
มาปะ
ครับ
โลก
กัน
ครับ
มันกลม
มาปะกันค่ะ
มาปะกันครับ
มาปะกันมาพ้อกัน
เดี๋ยวค่ะก็คือเราได้ยินข่าวนะคะพี่ตุ้ยสุริยานี่นะคะก็ร่วมเรียงเคียงไหลมากับพวกเรานะคะพี่ตุ้ยไม่สบายไม่ใช่เหรอคะแต่ก็ยังมีน้ำใจมาเยี่ยมเพื่อนอยู่
ครับ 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 ครับ
ครับก็ตอนนี้ก็
ครับ
ค่ะ
เป็นไวรัสที่ตับนิดหน่อยครับ
โอ้โห
เวลา
ครับ
นิดหน่อยไวรัส
ที่ตัด
เห็น
ซี
ไม่ใช่นิด
ไหมครับ
ที่ตับ
หน่อยค่ะ
ครับ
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 สู้ครับ
ค่ะก็ยังสู้ไหมคะ
ครับ
สู้
สู้นะคะสู้ไม่ถอย
เดี๋ยวลองพูดกับ แฟนคุณทอม
อ๋อ
ดันดี
ค่ะนี่แฟนพี่ทอมใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่สุริยาธินพันธ์นะคะ วันนี้มาเยี่ยมแล้วก็มาซื้อของฝากให้
ครับ ครับ
ทุกคนเลยค่ะ วันนี้
ครับ
ค่ะ
ซื้อผลไม้ซื้อของซื้ออาหาร
ครับ
แล้วเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะ
ครับ
พี่ทอมสุขภาพจิตเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายแข็งแรงดีค่ะ
ครับ
แข็งแรงดีนะคะ
ยังยืนยันว่าสู้ค่ะ
รู้ได้ไงคะว่าเขาแข็งแรง
ฮะ
แข็งแรงออกกำลังกายทุก
เหรอ
นี่น้องนันมาเยี่ยมทุกวันนะ
มาเยี่ยม
อ๋อ
ครับ
ทุกวัน
มาเยี่ยมทุกวันอู้น่า
มาเยี่ยมทุกวัน
ครับ
รักจังเลยค่ะยังไม่ได้ลืมกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยสัมภาษณ์ที่สุริยานะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แปลงคุณทอมนะครับเดี๋ยวเราหลังจากนี้เราจะไปสัมภาษณ์
ค่ะ
ครับ
ว่าจะทำไงจะให้เขาเชิญชวนนะคุณป้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราค่อยครับ
เอางี้ก่อนเดี๋ยวผมขอตัวไปเยี่ยมคุณทอมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึง
ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะรอนะคะ
ครับครับครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับไป
ครับ
เดี๋ยวเจอกันค่ะพี่ตุ้ย
จ้าจ้าครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ปาน้องนันมา
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ไปเยี่ยมน้องทอมไป
ไปแล้วครับ
ค่ะค่ะ
บ๊ายบาย ตอนนี้ป่ะ
<laughs> อ่า
ค่ะหลังจากที่เรานะคะไปเยี่ยมเพื่อนเราข้างในแล้วนะคะเมื่อกี้พี่ตุ้ยก็เพิ่งออกมาพร้อมกันค่ะ
ครับ ไปเยี่ยมคุณทอมครับกับน้องนันด้วยนะครับกับ
ใช่ค่ะแล้วก็พี่หม่อมด้วยน้องนันด้วยแล้ว
ครับ
ครับ
ก็
นี่ครับ
คุณป้ายาวด้วยแล้วก็คุณ
ก็
อ่า
พี่ด้วยนะคะเราไปกันหมด
มีความรู้สึกยังไงไหมเจอพระพวกเรา รู้สึกว่า มันทั้งดีใจทั้ง
อ่า
หลายๆอย่าง
ครับ
ค่ะ
คือเห็นการสภาพการไปอยู่เขาก็โอเคนะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
มันโอเคด้วยเหรอคะติดคุกอ่ะ
มันไม่ใช่โอเค
<laughs>
หมายความว่ากำลังใจอ่ะเขา
มีกำลังใจ
กำลัง
กำลังใจเขาดี
ใจเขาดี
เพราะคือมันต้องกำลังใจดี
เออ ครับ
แน่นอน
เราต้องมีชีวิตที่จะต่อสู้ต่อไป
ครับ ครับครับ
ครับ นี่เราอยากจะถามหน่อยว่ากรณีที่น้องเนี่ยมาเยี่ยมพี่ทอมเนี่ยคุณทอมดันดีเนี่ยนะ
ครับ
ยุ่งยากไหม การที่เข้ามาเยี่ยมเนี่ยปากให้พี่น้องที่เขาจะมาเนี่ยเขาจะได้เตรียมตัวมาถูกก็จะมาสมมติเราอยากจะมาเยี่ยมทอมหรือจ่าประสิทธิ์หรือใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนนักโทษการเมืองเนี่ยช่วยบอกหน่อยและ
เออ ไม่ว่าทุกคดี
ทุกคดีครับ
คดีลักทรัพย์
ค่ะ
เออ
คดี
เออผู้
ตอนนี้ขั้นตอนในการ
เสพติด
ครับ
เยี่ยมมันโดนจำกัดสิทธิ์เยอะมากอะค่ะ
ค่ะ
อืม
คือผู้ต้องขังจะ หนึ่งรายชื่อได้แค่10รายชื่อที่จะให้เขาเยี่ยม
ครับ ครับ
10รายชื่อ
เมื่อก่อนเนี้ย คนที่มาเยี่ยมเนี้ยจะต้อง
อืม
ค่ะ
เลือกว่าเราจะเยี่ยมใคร
ครับ
แต่ตอนเนี้ยคนที่อยู่ข้างในต้องเลือกว่าต้องเยี่ยม
ค่ะ
ครับ
ให้ใครเยี่ยมได้
ครับ
ป้ายาวมีความคิดเห็นยังไงคะที่รายการกิจกรรมของเรานะคะเพื่อนเยี่ยมเพื่อนเราไม่ทิ้งกันโครงการนี้นะคะ
ก็ ดีค่ะในการเพื่อนเยี่ยมเพื่อนนี่อยากให้ทุกๆคนมาเจอกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
มาเจอกันทุกวันทุกวันค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ทางนู้นก็อยู่ทางนี้ทางนี้มันก็แตกต่างกันนะคะเพราะว่า มันก็ลำบากอะค่ะ เพราะว่ามันในการเยี่ยมมันก็ลำบากอยู่แล้วอะค่ะ
ก็
ก็อยากจะให้
เชิญชวน
พี่น้องที่รักประชาธิปไตยหรือยังไงก็ให้
อย่าทิ้งกันนะคะ
ช่วยมาเยี่ยมอย่าทิ้งกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้พี่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะคะ ก็ถือว่ามาให้กำลังใจทุกคนเพราะตั้งแต่มีการรัฐประหารเนี่ยพวกเรามาเยี่ยมกันไม่ได้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ห่างเหินทำให้ผู้ที่เพื่อนเราที่อยู่ข้างในแล้วก็
ค่ะ
ที่อยู่ข้างในแบบว่าเหงานะคะ
ครับ
หรือว่าเครียด เพราะฉะนั้นการที่จะมี ทุกวันพุธนะคะมาเยี่ยมเยียนกันเนี่ยถือว่าเป็นการที่ดีเลยค่ะ ก็สนับสนุนคุณหม่อมนะคะ แล้วคุณกองทองนะคะขอให้ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจค่ะ
ค่ะเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน
อยากเห็นดวงตะวันอยากเห็นจันทร์บนฟ้า อยากเห็นดวงดาราอยากพบหน้า ของเธอ สดับสับเสียงสำเนียงพร่ำเพอ โอ้ฉันและเธอเจอกันในความฝัน